คำเตือน เกมนี้มีความรุนแรงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เอางี้ เอาการอื่นก่อน เฮ้ย แผนลอยเพื่อน ขับรถลอยพวกนั้น แล้วมึงล่อไปหมดด้วย
Goddamn newts. Go on. Get out of here, you little shits.
เด็กกลายเป็นปีศาจไอ้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเหรอ เราต้องไปลงรถ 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 จะโดดลงมางาบกูปะเนี่ย อ๋อ มี Stealth Attack ว่ะ พุ่มไม้ พุ่มไม้ช่วยให้ซ่อนตัว โอเค เออ ไอ้ เสียงอ่ะ มันโคตรไม่น่าไว้ใจอ่ะ โอ้โห นี่รังมันเลยเหรอ นิวส์ ส่วนใหญ่มันจะอยู่เกินเอื้อม ไอ้ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในสถานที่ที่เราไปไม่ถึง ในสถานที่ที่เรายิงไม่ได้ นั่นคือบนหลังคา มันจะโจมตีเมื่อเราเลือดน้อย
Yeah, that's right. Stay up there and we'll get along just fine.
พระเอกบอกว่าอยู่ข้างบนไปนั่นแหละ ไม่ต้องมีเรื่องกัน กูไปละ โห มันก็ยังมีตัวเหลืออยู่เยอะเนี่ย กระสุน โอ้โห ไอ้ไป เฮ้ย อ๋อหลบ อ๋อโอเคโอเค ลุยด้านหน้านะ ลุยด้านหน้าแล้วกัน
Need this?
โอ้ยไปอย่างน้อยตัวหนึ่งอะ อีกตัวเฮ้ย แม่งเห็นแน่เลย กูมึงเห็นกูกูก็ใช้ปืนแล้วทีเนี้ย เอาเศษเหล็กมาก่อน เก็บเสียง ใช้กับลูกซองเลยป่ะ โอ้โหแล้วรถคันนั้นมีสัญญาณ โอ้ โอ้ เอางี้เอาคันอื่นก่อน เฮ้ย อย่า
I gotta get off the bike more often.
แม่งให้หอบตามตัวละคร อีกไหม มันน่าจะอยู่ในเนี้ย โอเคทำระเบิดกัน ยังไม่ต้องการเดี๋ย เสียงแม่งอยู่ตรงเนี้ย
What do we got?
เสียงอยู่แถวเนี้ย นั่นไง อีกลูกหนึ่งมา ต้องกลับทางเดิมเหรอ โหเดี๋ยวก่อนนะ โหแล้วเพื่อนไปถึงไหนแล้ววะ ไปไงอ่ะ เอาตามตรงนะผมไม่ค่อยกล้าเข้าอ่ะ บานเลยตรงนู้นอะ ไหนๆก็ไหนละ พวกมึงมากันให้หมดเลยมา
Oh, shit.
อ้าว เออ เออ
Damn. Okay, here we go.
อืม เออว่ะโอ้เก็บเสียง ไปได้อยู่เบาอยู่เบามากเลย อ่าฮะ เราถ้าเราเล่นแบบไม่ทำลายรังมันนะ ไม้เบสบอล อีกแล้ว โอเคยาฆ่าเชื้อ เอ้าเปิดได้เหรอ จะจำอะไรกูอีกไหม ปวด เฮ้ยผ้า ออกไปค้นก่อนออกไปค้น ไม่น่ามีอะไร เอาเศษเหล็กเต็ม วิ่งงี้ได้ยินเสียงไหม ไม่มันไม่น่าได้ยินเรานะ หรือเปล่าวะ ลงแล้วล่ะ
Deke! How's it going, brother?
เป็นไงบ้างดิ๊ก
Not yet. Still gotta find a way into Willie's garage. Gotta be a fuel pump inside.
ยัง เดี๋ยวในโรงรถอาจจะมีปั๊ม
Hurry your ass up.
อาจจะมีน้ำมัน
I rode past one of those, what the hell do you call them? The shit that Rippers put up. Sigils. Yeah. It means they're up here somewhere.
มันเหมือนฉันเข้ามาในถนนที่มันมีพวก Ripper อยู่นะ Ripper ตัวอะไรวะไอ้พวกนั้นแน่เลยไอ้พวกปล้นสะดม อย่ามีอะไรนะ นี่เอ้ยนี่ไงน้ำมัน ไม้หน้าสามเหรอไม้เบสบอลก็ได้มั้ง
Can of fuel.
โอเค แล้วก็ น่าจะต้องไปต่อ โอ้โหต้องแบกถัง รูแค่นี้กูต้องย่อ วิ่งล่อด้านหน้านะ เติมน้ำมันไหม ต้องเข้าไปด้านในเหรอ โอเคด้านในก็ด้านใน เอาปิดหมดแล้ว เข้าไงอ่ะ ปีน เผชิญโชคไอ้พวกนี้อีก
Newts. God damn it. Yeah, that's right.
อืม อืมอืม อืม อืม
Yeah, that's what I thought.
อืม อืมอืมอืม โอ้ยโอ้ย เอ้ย น่าจะฮิวตัวเองก่อน มึงก่อนเลยนะมึงก่อนเลยนะ เฮ้ย กูไม่ต้องไปหยิบถังน้ำมันใหม่
Fuel.
เออไม่กิ้งไม่กิ้งไม่กิ้ง เออมาเออเออ
God damn it.
เออ
Yeah, that's right.
มาดิ เออเออเออ
Yeah, that's what I thought.
เออ
Another bounty.
ไม้เละ สอง ตั้ง hotkey ไงอ่ะ ไม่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  โอ้ ไอเด็กเปรต
Nice headshot. Might be useful.
เออ โอ้ อ๋อนี่ไงทำโมโลทอฟได้กันละ กระดาษ อะไรอ่ะ Seeking Georgia's Man กระสุน
Yeah. Gotta be a fuel pump in here somewhere.
ฟิลปั๊ม อยู่ในนี้หรือเปล่า ที่เติมน้ำมันอ่ะ เฮ้ยนู่นไงนู่นไงนู่นไง นี่
Boozer, you there?
ปั๊มน้ำมันได้ละ
I found the part. I'm heading out to the highway.
โอเคฉันได้ของแล้วเพื่อน
Rippers! Rippers!
เฮ้ย เฮ้ย
Rippers. Boozer?
ลูเซอร์
Booze man? God damn it.
โอ้โห แล้วกูไปยังไงเนี่ย เพื่อนโดนว่ะ เพื่อนโดนแต่กูออกไงอ่ะ หาทาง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  เดินวน เฮ้ย
Hang on, Booze man. I'm coming.
รอก่อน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 
Where are you?
ไอ้พวกนี้เอง Ripper
These tats are dead symbols of a dead man. Dead symbols of the lost.
นี่คือสัญลักษณ์ของคนตายสัญลักษณ์คนตาย ออกไปไอ้พวกบ้า
You must be brought low, biker man, for you are lost, and we are found.
Biker แกต้องหลงทางมาแน่เลยแล้วเราก็เจอ แก
We will show you.
เราจะทำให้แกเห็น
Are not one of the found. You are the lost. You are lost. Get low.
ต่ำกว่านั้นต่ำกว่านั้น แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก
Rippers, son of a bitch.
Shoulder swapping
These tats are dead symbols of a dead man. Dead symbols of the lost.
จะเอาใช่ไหม
Bitches!
เออ
Over here! You sons of bitches, get off of!
เออ เออ
Got it.
โหไหวไหมนะ
Boozer.
Bitches, I'm gonna kill them all. Every fucking one of them!
Boozer, come on.
บูเซอร์ไปเหรอเพื่อน
Oh my God.
โห
Let me help you up. No, no, you don't. Come on, get up.
Fucking rippers.
We gotta go.
ไอ้พวก Ripper
It's like they were waiting for me or something.
ฮะ
Fuck! Ah! I didn't see them, and then they were on me. Okay. My arm.
Don't look at it.
แขนฉัน อย่า
Goddamn arm. I'm serious.
ดูมัน
Don't look at it. God! Don't look at it.
อย่าไปดูมันดิขึ้นรถมา
Get on the bike.
Oh, shit.
แขน
Go, go!
ไอ้
Fucking Rippers! Shit. Thought we'd never make it.
ป่าเอ้ย คิดว่าเราจะทำไม่ได้ซะแล้ว
Hey, why don't you wait out here? Let me make sure it's all clear.
นายรอนี่แล้วกัน เดี๋ยวฉันเข้าไปดูด้านใน
Screw that.
ก่อน
There's a bunk calling my name.
All right, pretty much like we left it.
Why?
โอเค
Not like there's much to steal.
อาจจะชอบที่นี่นะ
Just gonna reintroduce myself. <laughs>
ฉันแค่ต้องนอนพัก แล้วก็ทำแผลตัวเองนิด หน่อย
I'm gonna go out, find some shit for your arm. You get my bike. You gonna be okay?
ฉันจะออกไปข้างนอกแล้วก็ไปซ่อมมอเตอร์ไซค์นะ
Yeah.
นายอยู่นี่สบายนะ
Yeah.
I'll head over to that neuro checkpoint. They gotta have sterile bandages and painkillers.
ฉันจะไป neuro checkpoint อีกนิดนึง
Don't leave my bike there.
No, I'm gonna be going out on foot while it's still light out.
หายาแก้ปวดแล้ว ก็ผ้าพันแผล
Hey, I've got some ammo if you need it. In the footlocker by the door.
ฉันมีกระสุนนะถ้าแกต้องการ
Thanks.
อยู่ในฟุตล็อกเกอร์ข้างล่างอ่ะ
Hey, don't take my shotgun.
เฮ้ย อย่าเอา shotgun ฉันไปนะ
Boozer. All right. Here you go.
<laughs> หวงของจังวะ
Thanks, brother. Just feel kind of naked without it.
แค่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยอ่ะถ้าเกิดว่าขาด shotgun อ่ะ save มัน save อัตโนมัติไหมวะ save เกมก่อน New save save เอาใหม่ไม่ชัวร์ <laughs> ไม่ชัวร์ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมต้อง <laughs> ขอพักก่อนนะครับสำหรับ part แรกเป็นไงฮะ สนุกดีนะผมว่าก็ได้รสชาติแปลกไปนิดนึง แล้วก็มีความกลิ่นอายของเกมที่เราคุ้นเคย เกมซอมบี้ค้นหาของครับแล้วก็ผจญภัยไปเรื่อยแต่ซอมบี้ดูท่าจะโหดอยู่ฮะแต่ผมยังไม่ได้เจอโหดสุดๆแค่นั้นเอง โอเคสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณท่านผู้ชมที่มีตัวตนและไม่มีตัวตนทุกคนครับผมบ๊ายบายสำหรับวันนี้สวัสดีครับ